สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับวันนี้ผมจะพามากินมาม่านะครับเป็นมาม่าอ่าของ Sedaap นะครับก็จะมีอยู่สองรสชาติด้วยกันนะครับเพื่อนๆดูดิอันนี้นะครับตัวตัวตัวสีขาวนี้นะครับเป็นรสดั้งเดิมนะครับตัวสีดำนี้นะครับเป็นรสอ่า ไก่เผ็ดเกาหลีนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นไก่กระเทียมหอมทอดนะครับสองรสชาตินี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามากินทั้งสองตัวเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ในหนึ่งห่อใหญ่นี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าซองด้วยกันนะครับ อันนี้ไก่เผ็ดเกาหลีนะครับ อันนี้ตัว ไก่กระเทียมหอมทอดนะครับ นี่เราก็ตั้งหม้อเนาะ เดือดแล้วจะทำสองรสชาติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ในหนึ่งห่อนะครับก็จะมีเครื่องปรุงอยู่ทั้งหมด สี่อย่างด้วยกันนะครับอันนี้เป็นน้ำมันนะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับอันนี้เป็นเครื่องปรุง อันนี้น่าจะเป็นพวกเครื่องเคียงนะครับ มาม่าประเภทพวกนี้เพื่อนๆลวกไม่ได้นะครับต้องต้มเนาะเพราะว่าเส้นมันใหญ่ อันนี้ตัวรสไก่กระเทียมหอมทอดนะครับเพื่อนๆอันนี้นะตัวในหนึ่งห่อนี้นะครับก็จะมีอยู่สี่ห่อเล็กนะครับเป็นเครื่องปรุงเนาะอันนี้ผมก็จะใส่ลงไป ต้มพร้อมกันเลย นี่ น่ารักมากเลยนะครับเนี่ยดูดิ อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงนะครับเนี่ย จะต้มไปเลย อันนี้น่าจะได้แล้ว อันนี้เป็นตัว ไก่เผ็ดเกาหลีนะครับ หอมมาก แค่ฉีกซองมันก็หอมแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ใส่น้ำมันลงไป โห ผมจะใส่ไปหมดเลยนะ อันนี้เผ็ด อ่า พริก พริกนะครับ มีสองระดับนะ ก็คือเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ หนึ่งกับสองเนาะ ผมก็จะเอาสองละกัน ใส่เผ็ดทั้งสองเลย โอ้ ก็คลุกเคล้านะครับ อืม รสชาติ โอ้เพื่อนๆเส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะครับ เนี่ย หอมมากๆเลยครับเพื่อน ผมก็จะใส่ตัวหมูยอลงไปนะครับ ใครมีเครื่องเคียงอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเลยเนาะ หมูยอลงไป แล้วก็ผมมีไข่ต้ม ใส่ไข่ต้มลงไป อืม กลิ่นหอมมากๆเลย เส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็จะ ทำการเท ใส่นี่เลย รสชาติต่อไปนะครับ เป็นไก่กระเทียมหอมทอดนะครับ อันนี้ก็ผมจะใส่ไปเลยเนาะนะครับ อันนี้ ขอยกลงก่อนนะ เครื่องปรุงนะครับก็จะมีอยู่สี่ โอ้อันนี้ซอสดำ อันนี้เป็นหอมเจียวนะครับ เครื่องปรุง โอ้ยอันนี้อันนี้ก็หอมเหมือนกัน ลองคลุกเคล้ากัน อืมอันนี้กลิ่นหอมชัดเจนมากเลยนะครับเพื่อนๆหอมทอดชัดเจน แล้วก็จะใส่ อืม มาเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับอันนี้เป็นตัว original นะครับก็จะเป็น ไก่กระเทียมหอมทอดครับเพื่อนหอมมากอันเนี้ยเดี๋ยวผมขอชิมอันนี้ก่อน สิ่งที่สัมผัสได้เลยนะครับเพื่อนๆคือเส้นเหนียวนุ่มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อืม อืม เข้มข้นมากเลยครับน้ำตัวน้ำซอสเขานะเข้มข้นจริง อืม อร่อยนะ อืม อ๋อ อ่ะต่อไปเป็น ตัว ไก่เผ็ดเกาหลีนะครับตัวนี้นะอันนี้ผมใส่เผ็ดระดับสองนะครับก็คือเผ็ดเผ็ดมากเลยนะผมจะดูกัน เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะครับ อืม อันนี้อร่อยครับเพื่อนๆ ถามว่าเผ็ดไหม ก็เผ็ด แต่ว่า ผมว่าถ้าเติมเติมพริกป่นลงไปได้อีกก็โอเค ความเผ็ดของคนมันไม่เท่ากันเนาะ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับเนี้ย แต่อร่อยครับ รสชาติอร่อย ตัวน้ำซอสเข้มข้นทั้งสองตัวเลยนะครับ อืม อร่อย เดี๋ยวผมลองกินกินคู่กันดูเนาะ เดี๋ยวผมจะเอามาผสมกัน ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ผสมกันนะครับเพื่อนๆดูสิ อืมอร่อย อืม ครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปหาทานกันดูนะครับเพื่อนๆอร่อยจริงไม่จกตานะครับไม่ว่าจะเป็นไก่เผ็ดสไตล์เกาหลีหรือไก่กระเทียมหอมทอดนะครับก็ราคาเดียวนะครับสิบสองบาทนะครับ ตัว ตัวนี้นะครับเพื่อนๆหาซื้อได้ตามท็อปนะครับเดอะมอลล์เทสโก้โลตัสวิลล่ามาร์เก็ตฟู้ดแลนด์ บี ทู เอส นะครับแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะยังไงเพื่อนๆก็ลองสั่งมาทานกันดูนะครับก็รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะ อ่าเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับ มีสองครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับห่อละสิบสองบาทเองนะครับ มีทั้งออนไลน์แล้วก็มีตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ